สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดเดือนกุมภานะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ เราจะมาดูกันเลยในด้านคนที่มีครอบครัวนะคะ มีแฟนแล้วนะคะมาดูในด้านความรักว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า คู่หรือคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าจะแฟนคุณก็ตามทำงานหนักหักโหมงานมากเกินไป คุณต้องเอาใจใส่หรือดูแลมากให้มากกันกว่านี้ หรือเพิ่มการดูแลอาจจะมีการโกรธงอนไม่เข้าใจหรือน้อยใจกันหน่อยได้ในบางคู่บางกรณีนะคะ สิ่งที่หมอจะบอกเพราะว่าอาจจะมีการกระทำความผิดวนไปวนมาหรือทำพฤติกรรมซ้ำๆบางครั้งอาจจะมีการพูดคุยหรือบอกกล่าวไปแล้ว แต่ก็ยังย้ำคิดย้ำทำในบางเรื่องก็ได้นะคะ เลยรู้สึกว่าเหนื่อยใจเนาะในเดือนนี้จะไม่รู้สึกเครียดๆนะคะหรือจะทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยได้ หรือว่าคนในครอบครัวบุพการีบุคคลในบ้านเจ็บป่วยกระทันหันได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเนาะที่หมอจะบอกเพราะมันเกิดจากความเครียดหรือด้านการงานด้วยในชีวิตครอบครัวคนรักคู่ครองนะคะ หรือในบางคู่บางกรณีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้าย หางานใหม่สมัครงานใหม่ได้ไหมได้เช่นกันจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดเบื่อจากสิ่งเก่าหรือโยกย้ายบ้านช่องตำแหน่ง ที่ทำงานหรือแม้กระทั่งโยกย้ายที่อยู่อาศัยมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่นะคะ การสมัครงานเพิ่มเนาะแต่ก็เอาใจใส่ดูแลคนรักคู่ครองให้ดีนิดนึงนะคะมาดูในด้านของคนที่โสด แต่โสดไม่สนิทหรือความสัมพันธ์ซับซ้อนนะคะ จะเลือกเหนือใต้กลางออกตก หรือจะไปทางด้านไหนดียังไม่มีความมั่นคง ในไพ่เกิดการรู้สึกว่า ถอยหลังคนละก้าวนะคะ ไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดมุ่งหวังหรือว่า มีแฟนหรือคนรักที่ผ่านมาในอดีตอาจจะ เจ้าชู้นอกใจเอาเปรียบได้นะคะทีเล่นทีจริงยังไม่คิดที่อยากจะคบหาจริงๆจังๆได้ไหมได้เช่นกัน หรือว่าคุณมองเห็นว่าคู่ของเราเอาเปรียบในด้านการเงิน หรือเอาเปรียบในด้านความรู้สึกมากเกินไป หรือไม่แคร์ความรู้สึกแต่ในใจลึกๆ อดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาเร็วๆนี้เคยอาจจะบอกกล่าวว่าเคยวางหรือสร้างอนาคตด้วยกันแต่สุดท้ายก็ต้องล่มลง เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำไม่ดีหรือปฏิบัติไม่ดีทำให้เราเห็นเราก็เลยรู้สึกถอย อยากจะอยู่กับตัวเองมากขึ้น มันก็เลยความรู้สึกกดดัน แล้วก็เลยกลับมาอยู่กับตัวเองมาก ในช่วงนี้ก็คือยังไม่พร้อม ยังไม่อยากเปิดใจรับใคร หมายถึงว่าตัดกับคนเก่าได้ยังก็ยังมีความวนเวียนหรือคิดถึงยังห่วงหากันอยู่ในขณะเดียวกันนะคะ จะมีความเครียดสูงนะคะ ในไพ่ขึ้นมาเนาะ สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ ในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นอย่างไร มาดูในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรค่ะ คนเก่าอาจจะวนเวียนกลับมาได้นะคะ ลักษณะประมาณนี้นะ จะก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ได้ไหมมีเกณฑ์สูงว่าจะวนเวียนกลับมาในช่วงขณะหนึ่ง แต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ในไพ่ขึ้นมา คุณอาจจะ เดินหน้าหรือ move ตัดสินใจมีคนใหม่เข้ามาคบพูดคุยหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาเยอะ แต่คุณก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้ ลักษณะว่ายังมีความผูกพัน อยากจะใช้คำว่าชีวิตคู่ร่วมกับคนเก่าอยู่ ไม่พร้อมกับคนใหม่ รู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุยอาจจะยังไม่ใช่หรือไม่ถูกสเปคเราเหมือนคนเก่า แต่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียสิ่งที่หมอจะบอก ไม่มีใครสมบูรณ์ perfect 100%แม้กระทั่งตัวหมอนิ่มเองก็เช่นกันนะคะ ขอให้คุณยับยั้งชั่งใจอยู่กับปัจจุบันนะคะ อดีตอะไรที่มันไม่ดีแค่ปล่อยผ่าน ขอให้นึกถึงสิ่งปัจจุบันที่เราทำอยู่ ขอให้เดินหน้าก่อนอันดับแรกก็คือต้องรักตัวเองมากๆ ดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัวคนที่เรารักให้ดีก่อน เราถึงจะพร้อมที่จะไปมอบความรักให้ใคร ควรจะแบ่งความรักไว้ให้ตัวเองอะสัก 80% ที่หมอจะบอกกับลูกดวงทุกครั้งในการดูดวงกับหมอนะคะ อีก 10% ให้ครอบครัว อีก 10% ให้คนรัก ที่หมอมองว่าทำไมให้ 80% เพราะตัวเราเอง เพราะหนึ่งเราเป็นกำลังเสาหลักของบ้านหรือครอบครัว เราต้องมีพละกำลังหรือพลังงานด้านบวกให้กับตัวเองก่อนเสมอนะคะ ตอนที่เราดึงดูดคนที่มันใช่เข้ามา เราจะได้รู้สึกว่ามันเต็มอิ่มกับชีวิตที่มาเติมเต็มเราอีก 10% ก็คือเราก็จะเป็น 90 เนาะ อีก 10% ก็คือครอบครัวทุกอย่างมันจะ perfect ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกไม่ใช่ว่าเป็นการเห็นแก่ตัวเนาะ ทำไมไม่ให้ครอบครัว 50 50 เรา 50 แต่บางครั้งพลังงานด้านครอบครัวเขามีมอบให้เราอยู่ตลอดเวลาแล้วสิ่งที่หมอบอกนะคะเคลียร์กับความรู้สึกและปัญหาตัวเองขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูในด้านของ การเงินนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ การเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไร เคยติดหนี้ติดสินมีภาระลุมล้อมนะคะ มีความเครียดกดดันไปแล้ว เมื่อปีที่ผ่านมาหรือว่ากลางปีนี้เนาะประมาณ 5-6 เดือนได้ไหมที่ผ่านมารู้สึกว่าติดค้างติดขัดด้านการเงินนะคะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยใจหรือบางครั้งอยากจะเป็นอิสระอยากหมดหนี้หมดสินนะคะ จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้ไปนะคะ จะยาวไปเลยเนาะลากยาวไปถึงปีใหม่ ไปถึงปีหน้าเลยที่หมอจะบอก หมอจะแนะนำนิดนึงในการที่เราจะปลดหนี้หมดสินหรือว่าให้เราคลายความเครียดวิตกกังวลนะคะในไพ่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า ใครที่เคยปฏิบัติหนังสวดหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หลังสวดมนต์ไหว้พระทุกครั้งกรวดน้ำลงดินอุทิศส่วนบุญกุศลเนี้ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติบางทีเราไม่รู้ว่าเราเคยหยิบเงินยืมเงินใครมาหรือเราไปเคยเอาของใครมาที่เป็นของที่ไม่ใช่ของเรานะคะ อาจจะมีภาระหนี้สินหรือติดพันในด้านนี้ ให้มันกรวดน้ำนะคะ เติมแสงสว่างให้ตัวเองคือเติมน้ำมันตะเกียง เวลาไปทำบุญไหว้พระก็หาดอกไม้สวยๆนะคะ ของสวยงามอย่างเงี้ยเราจะได้หมดหนี้หมดสินชำระหนี้ส่งให้เป็นเลขคู่นะคะ20 40 60 ก็จะดีกับตัวเราหมั่นทำทุกเดือนหรือแม้การกระทั่งการบริจาคให้กับบุคคลที่ยากไร้นะคะ ไม่มีอันจะกินก็ได้บุญกุศลเช่นกัน ให้กับน้องหมาน้องแมวจรจัดคุณก็ได้ผลบุญกุศลนี้ การเงินคุณจะได้หลุดพ้นไปด้วยนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาดู ในด้านการงานนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ในด้านการงานในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรบ้างนะคะ ในด้านการงานเกิดการพลิกผันตลปัดสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะคะ หรือบางครั้งสิ่งที่ไม่ดีมันกำลังจะพ้นผ่านไปแล้วจะพัดผ่านสิ่งที่ดีเข้ามา หมายถึงว่าบางครั้งการที่เคยบอกกล่าวหรือว่าแฟนคนรักคู่ครองอาจจะหยิบยืมเงินทองให้แต่ต้องมีการแลกเปลี่ยนในไพ่ขึ้นมาลักษณะว่ายื่นหมูยื่นแมวได้หรือว่ามีความคิดเพ้อฝันที่อยากจะได้เงินก้อนอยากจะมีความรวยความมั่งคั่ง แต่สิ่งที่หมอจะบอกด้านการงานคุณจะได้มาจากส่วนมากความ support จากคนในครอบครัวนะคะเป็นหลักแล้วก็การที่ตัวเองทำงานในด้านของเราที่ใจเรารักหรือแม้การประกอบธุรกิจต่างๆโลกโซเชียลออนไลน์การค้าขายออนไลน์ได้เช่นกันจะมีเงินก้อนเข้ามาในเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากจะได้มาจากคู่ครองครอบครัวนะคะในด้านการงานเนาะ พูดง่ายๆว่าเงินจะมาจากทางครอบครัว support มากที่สุดแต่สิ่งที่หมอจะแนะนำอีกอย่างนึงนะคะหมั่นไปถวายสังฆทานเกี่ยวกับเครื่องยานะคะหรือแม้การบริจาค เติมน้ำมันตะเกียงที่หมอบอกไปนะคะถ้าเกิดจะให้มีสิ่งดีๆมาพัดผ่านอะไรที่มันไม่ดีด้านการงานออกไปก็ให้ ถวายเทียนพรรษานะคะสักคู่หนึ่งเนาะหรือจะเป็นหลอดไฟก็ได้นะคะแล้วก็เป็นตาลปัตรหนึ่งอันแม้กระทั่งผ้าสบงสักคู่หนึ่งก็จะเหมาะกับเราพูดอะไรที่มันไม่ดีติดค้างติดขัดในด้านการงานมันจะได้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็ขอให้มีแต่งานที่ดีแล้วก็จับเงินก้อนเข้ามานะคะ มาดูในด้านสุขภาพกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ มีความรู้สึกว่านอนไม่หลับนะคะภาวะตึงเครียดหลับๆตื่นๆมีความกังวลแต่ในใจที่คิดฝันก็อยากจะร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะมีโอกาสสูงเนาะในไพ่ขึ้นมาว่าคู่ให้โชค ให้ลาภหรือว่าได้สามีดีภรรยาดีร่ำรวยหรือเป็นเศรษฐีนีได้นะคะอาจจะเกิดขึ้นเนาะเร็วๆนี้ใครจะไปรู้ว่ามีแต่ละคนมีบุญเก่ากรรมเก่าไม่เหมือนกันหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือบางคู่บางกรณีเนี่ยค่ะ ถือศีลกินเจได้จะดีทุกวันเกิดนะคะงดทานเนื้อสัตว์สัตว์ใหญ่จะดีมากค่ะเพราะพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านมาประทานพรขอให้ท่านจะได้มีโชคมีลาภความร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้น บางคนบางคู่บางกรณีนะคะทานมาก จนน้ำหนักขึ้นเพิ่มเนี่ยหมอท่านบอกว่าระวังของหวานคอเลสเตอรอลนะคะหรือว่าของทอดของมันบางคนที่ชอบในกรณีเนี่ยงดนิดนึงค่ะจะได้ไม่เป็นโรคประจำตัวกำเริบเนาะในไพ่ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะอาจจะมีโรคอ้วนตามมาได้หรือว่าโรคไขมันอุดตันที่หมอบอกไปให้ระวังด้านของหวานความมันนิดนึงนะคะแต่ปัญหาด้านสุขภาพมีประมาณแค่นี้นะคะสิ่งที่หมอจะบอกค่ะ หมอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์ก็รับเอาแต่สิ่งดีๆไป แล้วก็อันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ที่หมอตรงนี้นะคะ หมอนิ่มขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่มุ่งหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนรักก็ขอให้พบเจอคนที่ใช่คนที่ดีศีลเสมอกันกัลยาณมิตรที่ดีมีเงินทองมีโชคลาภปลดหนี้หมดสินร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะคะ หมอนิ่มขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้และหมอนิ่ม ขอพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ เป็นการบอกกล่าวสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่มุ่งหวังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ